สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรดานาชัยศิลป์ วันนี้จะมาถ่ายทอดความรู้เรื่องดิจิทัลให้กับหมู่บ้านดอนยาง ตำบลกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ท่านอสมเนาะค่ะ ที่เราจะมาให้ความรู้กับเพิ่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันคือนางโสภานาใจศิลป์ค่ะนี่เป็นอสมบ้านดอนยางหมู่ 6ตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้มีน้องนักศึกษาเพิ่นมาให้ความรู้ค่ะ เดี๋ยวฟังเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้อธิบายความรู้เรื่องหยังค่ะเดี๋ยวกำลังรับฟังเพิ่นอยู่ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาให้ความรู้เรื่องดิจิทัลเนาะค่ะ ว่าคุณแม่รู้น้อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าครอบครัวของคุณแม่นี่ถูกนำรูปภาพไปเผยแพร่ใน Facebook หรือว่าในอินเทอร์เน็ต แม่รู้บ่คะว่าเราสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้
บ่ฮู้ค่ะก็เลยอยากให้อธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นแบบใดค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วแม่รู้จักกฎหมายเกี่ยวกับพรบ.คอมพิวเตอร์บ่คะ
บ่ค่ะก็เลยอยากรู้ค่ะนี่ เป็นรู้คร่าวๆไปว่าเราบ่ละเอียดนะคะนี่ก็เลยอยากรู้จักรายละเอียดมากค่ะนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดแม่เห็นข่าวเกี่ยวกับการขายยาแก้โรคมะเร็งจั่งซี้แหมคะในอินเทอร์เน็ต แม่เชื่อน้อยส่ำใดคะ
ไปว่าเรื่องนี้คือก็เป็นอสมเนาะก็บ่อยากไปว่าท่านเชื่อถือไปว่าเราต้องตรวจสอบที่ไปที่มาว่าของตัวนี้มาจากไสเป็นจั่งใดมีอย.บ่มีการผ่านอย.หยังบ่จั่งซี้เราต้องตรวจสอบก่อนก่อนที่เชื่อถือ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้แม่ฟังเนาะค่ะ จ้า แม่จากที่หนูมาให้ความรู้เพิ่มเติมของแม่เรื่องกฎหมายมื้อนี้แม่มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นบ่คะหรือว่าจั่งใดจ้าแม่
ค่ะแม่นเข้าใจแต่กี้แม่สิบ่เข้าใจเรื่องตัวนี้แม่นบ่บัดนี้พอดี
ค่ะ
รู้เราก็บ่รู้ว่าจั่งใดคือน้องนักศึกษานี่มาให้ความรู้กับแม่
ค่ะ
ได้ความรู้หลายเติบ รู้เรื่องหลายอย่างแล้วแม่ก็สิได้ไปปรับให้ใช้ในชีวิตประจำวันเจ้าของในครอบครัวเจ้าของแล้วก็สิได้เผยแพร่ให้ครอบครัวอื่นนำประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบนำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายตัวนี้
ค่ะ จ้า
มันก็จะได้ดีขึ้นได้ปรับตัวดีขึ้นก็นึกว่าถือว่าดีที่ภาครัฐจัดน้องนักศึกษามาในตัวนี้ค่ะนี่
จ้า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ที่เสียสละเวลาให้เรามาถ่ายทอดความรู้เรื่องดิจิทัลในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะ
ค่ะ